กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่าน มาพบมาเจอกันนะครับกับเวทวิไลนะครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทาง ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่ะครับงวดที่ผ่านมานะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบหกพฤษภาคม อ่า สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าครับสองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้า รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ด นี่เป็นแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับวิ่งเจ็ดกับสอง ครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ คนนอนทุ่งห้างวดติดผ่านมาแล้วนะครับ อ่าไม่ได้ธรรมดานะครับ เจ็ดมานะครับเจ็ดมาล่าง หลักการแนวทางนะครับล่างแตกแปดเจ็ด อ่าแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับแตกตัวกลับนะครับเจ็ดแปด อ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ อ่านี่คือแนวทางของคนนอนทุ่ง นะครับงวดที่ผ่านมา ครับมือนี้ คนนอนทุ่งบอล่อชานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับรีบส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไล ครับได้นำเสนอฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อาจจะได้เข้ากับมารอติดตามกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางครับหนึ่ง นะครับมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวเราค่อยแคปหน้าจอ กับทางของเก่าของใหม่นะครับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ
กินก่อนเลยกินกินหมูปิ้งอิ่มแล้ว
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ อาครับมาเบิ่งกันนะครับตัวเลขแนวทางนะครับคนนอนทุ่งเตรียมสมุดปากกากัน
กินก่อนเลย
นะครับเตรียมสมุดปากกา นะครับทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง ครับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดวิไลเช็คเบิ่งตัวเลขแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ นะครับงวดที่ผ่านมามีเก้าชุดนะครับวันนี้เช็คเบิ่งแล้วนะครับมีแปดชุด นะครับแปดชุดงวดนี้นะครับอ่ะมาเบิ่งกันเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่าเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ
ตัวไผตัวมัน
อ่ามาเบิ่งกัน
มันติดมันติดประตู มันก็มันก็เป็นผี รู้ป่ะ
ครับวิ่งนะครับ วิ่งไปที่ งวดนี้ครับคนนอนทุ่งได้ที่แปดกับ เก้านะครับแปดกับเก้านะครับ ได้แปดกับเก้า
คน
ครับแนวทางจะเป็นสูตรมัดรวมเหมือนเดิม นะครับบนล่างนะครับ อย่าประมาทเป็นเด็ดขาดนะครับแนวทางคนนอนทุ่ง ห้างวดติดก็เอามาแล้วนะครับ บางคนว่าแนวทาง สูตรมัดรวมบนล่างนี่บ่มักบ่ชอบนะครับก็เคยมีคอมเมนต์อยู่ นะครับธรรมดานะครับ ธรรมดามักสอบแบบใดเขาก็จังตาม นะครับแต่ว่าสูตรคนนอนทุ่งเนี่ยจะเป็นบนล่างแล้วก็เดินดี นะครับเคยเดินมาห้างวดติดนะครับ เอฟ ซี รู้จักกันดี อ่าครับ <coughs> วิ่งแปดกับเก้าบนล่างครับจับคู่ <coughs> คืออยากวิไลบอกนะครับ มีแปดชุดงวดนี้นะครับเริ่มจากครับคู่แรกเลย นะครับ
เรื่องนี้เลยนี้
เริ่มจากคู่แรกคือ อ่าเก้า แปด
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ครับแล้วก็ อ่าเก้า
แทงมาตายแทงมาตาย
หนึ่ง
เออโมครับ
ต่อไปครับ ศูนย์ เก้า ต่อไปครับ อ่าเก้า
ไอ้มาเห็ดกล่องสี
หนึ่ง ต่อไปครับ เก้า เก้านะครับ ต่อไปครับ
ลงไปลงไป
แปด อ่ะหนึ่ง
เชี่ยเชี่ย
แปด ศูนย์
มาครับหมูเด้งนะครับมาแอบยืนยืนได้
สุดสุดท้ายครับ
แล้วไม่ใช่ของเรา
สุดสุดท้ายคือ
หมูเด้งครับหมูเด้ง
เป็นเลขเบิ้ลครับสองคู่นะครับศูนย์ศูนย์ อาจจะมีเก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์นะครับเลขเบิ้ลนะครับ อ่านี่คือตัวเลขแนวทางครับถือว่าต่องวดกันเลยนะครับกับคนนอนทุ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวแอดวิไลให้เบิ่งของเก่าของใหม่ นะครับอ่าของเก่าของใหม่นะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับคนนอนทุ่ง ครับแคปหน้าจอกันเลย อ่างวดที่ผ่านมาครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเข้าเป็นตัวกลับ แอดวิไลสรุปตั้งแต่วันที่สี่นะครับวันที่สี่ พฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืองวดที่ผ่านมานะครับงวดถัดไปนั้น แนวทางประกาศผลวันที่สองครับได้สองวันนะครับคนนอนทุ่ง นะครับส่งแนวทางสรุปมาเลยคือวันที่สี่ สรุปให้วันที่สี่เลยนะครับ ครับมื้อนี้ คนนอนทุ่งก็สรุปมาเหมือนกันนะครับคลิปเดียวจบครับวันนี้ มาเบิ่งตัวสรุปกัน คนนอนนอนทุ่งครับวันนี้วงกลมให้แค่สองคู่แค่นั้นนะครับ วงกลมให้แค่สองคู่นะครับก็คือ เก้าแปด แล้วก็เบิ้ลนะครับเก้าเก้า บนล่างนะครับที่เหลือ จะเหลือ แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์งวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์เก่างวดนี้ติดมานะครับติดมานะครับบอแนบอนอนนะครับ แนวทางงวดที่ผ่านมาแตก บนนะครับสามศูนย์เก้า ยังติดมาอยู่ครับวันนี้ แล้วก็ล่างแปดเจ็ดนะครับ
โอ้แม่งมาเสียว
ก็คือเหลือหกชุดครับเหลือแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์
ตลอด
อ่ะเดี๋ยวแอดวิไลลง หลักฐานการสรุปคลิป อ่ะมือนี้ นะครับได้แค่มือวาดนี้เองส่งมาสรุปเลย นะครับไม่รอใครสรุปแล้วนะครับสำหรับคนนอนทุ่ง อ่ะสรุปเลยนะครับสรุป อ่าวันนี้นะครับคือวันที่ เช้าวันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับ อ่าตอนนี้เวลาเช้ามืดนะครับ อ่าสรุปวันที่สิบแปดวันอาทิตย์นะครับ พฤษภาคม
สอง
หกแปดนะครับนี่คือมือสรุปตัวเลขแนวทาง ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน ถือว่าสรุปแล้ว มาคลิปเดียวจบนะครับคนนอนทุ่ง อาแคปหน้าจอครับของเก่าของใหม่กันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่ อ่านี่คือคนนอนทุ่ง สรุปแล้วนะครับเก้าแปดกับเก้าเก้า หาสำหรับเช้านี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับคลิปหน้าต่อไปเป็นของสำนักไหนรอติดตามกันให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรง อายุดีมีแห้งสวัสดีครับ